ส่วนสลิ่มอ่ะอย่างไอ้น็อตเนี่ย ดิฉันบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกที่มาเป็นดาราโดยเฉพาะดารากปปสเนี่ย เราไม่เคยคิดหรอกค่ะว่ามันจะมามองเราในแง่ดี แต่วันที่ดิฉันเห็นเนี่ยคือรายการพวกนี้ดิฉันไม่มีเวลาดูอยู่แล้วเพราะเราตามข่าวตามอะไรแต่ถ้ามันมีประเด็นเราย้อนไปดูแล้วดิฉันถึงได้บอกว่า วงการบันเทิงอ่ะมึงอ่ะทำตัวเอง มึงทำให้คนดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มีเขาไม่มี เขาไม่มีอ่า เขาไม่มีความจำเป็นที่ต้องเสียเวลาดูพวกมึง อย่างน้อยๆเนี่ยกรณีนี้ไม่ว่ามึงจะเกลียดหรือไม่ว่ามึงจะแบบอ่ารู้สึกอะไรนะอยากจะเป็นอยากจะเป็นมืออาชีพหรอกแต่หัวใจและความรู้สึกมันไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ค่ะ มันต้องได้ ถ้าไม่ได้อย่ามาทำ เหมือนที่มึงบอกว่าเป็นนายกไม่ได้ต้องออกไปวันนี้กูขอใช้คำนี้กับมึงค่ะอีพวกสลิ่มทั้งหลาย มึงอายเขาไหมคะต่างชาติเนี่ยเขาอัดคลิปนะคะประนามเขมร แล้วเห็นใจเราแต่คนไทยด้วยกันแท้ๆวันนี้ไม่ทำไม่คิดทำเหี้ยอะไรเลยนะคิดจะด่าอย่างเดียวคิดแต่จะบอกว่าเป็นเพราะนั่นเพราะนี่มึงจะโทษก็ไม่มีประโยชน์อะไรในวันนี้มึงจะโทษทำไม นะ ทีนี้ไอ้น็อตเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าวันนั้นเนี่ยดิฉันไม่ได้ดูกรณีที่ไปโหนกระแสนะคะที่ไป แขกรับเชิญก็คือคุณจักรภพเพ็ญแขซึ่ง ตำแหน่งเขาก็คือที่ปรึกษานะคะเขาไม่ได้เป็นตำแหน่งโฆษกรัฐบาลต้องเข้าใจ มึงอย่าไปคิดว่าเขาเป็นโฆษกเขายังไม่ได้ตั้งให้เป็นโฆษกรัฐบาล นะคะ ทีนี้การไปถามแบบนี้ดิฉันบอกว่าน็อต ตกลงมึงเป็นพิธีกร นะคะหรือมึงเป็นแขกที่ที่เขาเชิญมึงไปดีเบตกับจักรภพเพ็ญแข ในหน้าที่ของพิธีกรนะคะมึงจะรู้สึกอะไรยังไงก็แล้วแต่มึงต้องเก็บเอาไว้ค่ะ นะคะ มึงจะมาแสดงออกอย่างนี้ไม่ได้ อย่างน้อยๆนะคะมึงไม่รู้เรื่องพิธีกรกูไม่รู้หรอกว่ามึงมาเป็นพิธีกรเนี่ยมึงจบอะไรมา หรือมึงมีความสามารถพิเศษอะไรหรือว่ามึงเป็นดารามึงอยากจะเป็นอะไรก็ได้นั่นก็ไม่ได้ว่าอะไรมึง หรือว่ามึงมีชื่อเสียงกูก็ไม่ได้เห็นว่ามึงจะมีชื่อเสียงจนกระทั่งแหมถ้าไม่ได้มีมึงหรือหรือรายการนี้ไม่มีมึงรายการเขาจะเจ๊งอย่างนั้นแหละรายการมดดำอ่ะมันมีมดดำคนเดียวคนก็ดูอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่สื่อต้องมีคือมึงต้องมีมารยาทก่อนค่ะ นะคะ ไอ้น็อตสิ่งที่มึงต้องมีเนี่ยในฐานะการเป็นพิธีกรเนี่ย นะมึงต้องให้เกียรติแขกที่มึงเชิญเข้ามาถ้ามึงคิดว่าเขาไม่นู่นไม่นี่มึงเชิญเข้ามาทำไม แล้วถ้าสมมติมึงจะบอกว่ารายการนี้ไม่ใช่ของมึงเป็นของมดดำ ถ้ามึงรังเกียจแขกรับเชิญมึงก็บอกมดดำไปเลยว่าวันนี้มึงปวดหัวตัวร้อนมึงจะต้องไปหาหมอมึงไม่ว่างมึงไม่อะไร มึงไม่ใช่มาทำหน้าแบบนี้เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าศาสดาของสลิ่มแต่เดิมคือไอ้ออฟพงษ์พัฒน์ นะคะพอมาถึงวันนี้ยุคนี้ศาสดาของสลิ่มนะฮะมันได้ศาสดาตัวใหม่แล้วก็คือไอ้น็อตนี่แหละ เสร็จแล้วมาอีกวันหนึ่งนะฮะอนุวัฒน์ เป็นนักข่าวนะคะ เป็นทั้งผู้สื่อข่าวเป็นทั้งพิธีกรแล้วก็เป็นทั้งผู้อ่านผู้ คือคนอ่านข่าวก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสื่อเต็มตัวด้วยเป็นมานานแล้วด้วย คำถามที่ถามเนี่ยคือ ขอโทษนะคะ แขกรับเชิญที่มาด้วยกันเนี่ยเขาเป็นจำเลยมึงเหรอ มึงมีหน้าที่ซักอะไรเขาเหรอคะเขาไปเป็นจำเลยให้มึงซักนู่นซักนี่แล้วมึงพูดเสมือนหนึ่งว่าที่เขานั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวแทนคนที่มึงเกลียดหรือเขาเป็นที่ระบายอารมณ์ของมึงเหรอคะ แขกที่รับเชิญไปเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าไปแล้วจะไปเจอมึงที่เป็นสันดานแบบนี้ถ้าเขารู้ว่ามีสันดานอย่างนี้เขาจะไปทำไม มึงอ่ะนอกจากมึงจะไม่ให้เกียรติเขาแล้วมึงไม่ให้เกียรติตัวเองด้วยในฐานะที่มึงเป็นสื่อที่ไปบอกว่าไม่รู้แล้วถามคำถามก็มึงเป็นสื่อมึงยังไม่รู้เลยควายที่ไหนจะรู้ล่ะคะ ก่อนที่มึงจะมารายการดิฉันบอกว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นพิธีกรทำรายการมาก่อนตัวเล็กๆอยู่ในช่องนะที่เป็นช่องเคเบิลทีวีด้วยซ้ำไม่ได้เป็นสื่อหลักอย่างนี้ เวลาที่เราจะทำรายการหรือเวลาที่เราจะอะไรเราต้องหาข้อมูลเราต้องทำการบ้านก่อนฮะ หรือแม้กระทั่งการที่ฉันมาพูดอย่างเงี้ยดิฉันยังต้องอ่านข่าวไว้เลยก็คือเราต้องทำการบ้าน เพียงแต่ว่ารายการอย่างนี้หรือการมาพูดคุยกันอย่างเงี้ยในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้หญิงคันปากคือมันมีเรื่องคันปากกูอยากพูดเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีสคริปต์แค่นั้นเอง นะ มึงหยุดเป็นสลิ่มกันก่อน Don't สลิ่ม to me ค่ะ ความเป็นสลิ่มของมึงเนี่ยนะฉันบอกว่ามันเลิศเลอสูงส่งเหลือเกิน ในวันที่ไปแสดงไป act art เนี่ยนะคนก็เข้าไปเนี่ยวันนี้ที่ฉันบอกว่า ทหารไทย ที่อยู่ตามชายแดนเสียชีวิตก็มีบาดเจ็บก็มี แต่ไม่ได้ถูกยกย่องจากสลิ่มเท่ากับไอ้น็อตกับไอ้อนุวัฒน์ค่ะ เห็นไหมฮะว่ามันเป็นอย่างนี้ นะน็อตไม่ต้องมาพูดละค่ะนะคะว่าตัวเองเนี่ยพยายามอย่างที่สุดแล้วอยากจะเป็นมืออาชีพอยากจะเป็นอะไรละแต่หัวใจและความรู้สึกเนี่ยมันทำไม่ได้หรืออะไรนู่นนั่นฉันบอกว่ามึงอะนะถ้าจะบอกตรงๆเลยมึงไม่ต้องมาอ้างหรอกคนอย่างมึงเนี่ยก็บอกไปเลยว่า อยากจะเป็นมืออาชีพหรอกแต่หัวใจตับไตม้ามปอดมึงอะมันไม่ยอมมึงบอกไปเลย ทุกอย่างยังอยู่ในสันดานมึงค่ะมันไม่ไปไหน ไม่ต้องมาพูดเลยค่ะ ไม่ต้องมาแก้ตัว นะ แล้วอย่าลืมนะคะที่มาบอกว่าแพทองธารอย่างนั้นอย่างนี้ นะดิฉันบอกว่าถ้าแพทองธารเนี่ย นะคะไปยอมเขมร หรือยอมฮุนเซนอย่างที่เขาพูดเพื่อที่จะพูดคือการเจรจาเนี่ยนะดิฉันบอกว่ามึงจะเจรจาให้ได้ผลเนี่ย มึงเป็นมึงมาพาโวยเรียกเขาไอ้นั่นไอ้นี่กูจะเอาอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่าใครจะคุยกับมึง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ฮุนเซนหรือการที่เขมรมันเล่นงานเรา มันก็ตอบตรงนี้ชัดๆอยู่แล้วว่าเราไม่ได้ตามใจมันอุ๊งอิ๊งไม่ได้ให้อะไรมัน ไม่มีข้อตกลงตรงไหนที่มันสมประโยชน์มันถึงได้ไม่มันถึงได้โมโหถึงได้เล่นเราอย่างนี้ และที่เขาบอกว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับ call center นะคะไอ้อนุวัฒน์มันก็พูดบอกว่าทำไมไปปราบชเวโกโกก่อนทำไมไม่ไปปราบตรงนู้นตรงนี้ก่อนอ่ะก็ตอนนั้นประเด็นมันอยู่ที่ชเวโกโกไหมวะ นะคะและไอ้พวกสแกมเมอร์พวกเนี้ยดิฉันบอกว่าเขาไม่ได้โง่นั่งให้มึงจับ มันเป็น call center หลอกลวงคนไปทั่วโลกเรื่องเทคโนโลยีมันก็ไม่ได้น้อยกว่ามึงค่ะ เผลอๆเก่งกว่ามึงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่จะโดนจับมันก็ย้ายกันไปเนี่ยมันเป็นวนๆอยู่นะเพราะว่ามีสองประเทศนี้เท่านั้นที่ทำมาหากินตรงนี้เนื่องจากประเทศเนี่ย มันไม่รู้จะมีรายได้จากไหน ทีนี้ฉันบอกว่าถ้าฮุนเซนทำตรงนี้แล้วได้เงินมหาศาล เอาไปทนุบำรุงประเทศของตัวเองเลี้ยงดูประชาชนของตัวเองไปพัฒนาประเทศตัวเอง ประชาชนมึงจะต้องมาขอทานที่ประเทศไทยเหรอคะ คนของมึงต้องมาขายแรงงานที่ประเทศกูเหรอ แล้วไม่ต้องมาพูดบอกว่าตัวเองฮุนเซนคิดทักษิณทำไอ้พวกสลิ่มก็เชื่อ ก็ถ้าฮุนเซนมันมีปัญญาคิดอย่างนั้นนะคะประเทศมัน มันควรจะเจริญไปแล้วสิ เห็นไหมฮะ ดิฉันถึงได้บอกว่า มันไม่มีอะไรเลย เขาไม่ได้ทำมาหากินเหมือนพวกเราประเทศเขาไม่ได้มีมีทางทำมาหากิน มันมีอยู่แค่นั้นทีนี้ ปกครองประเทศตัวเองมาสี่สิบกว่าปีสืบทอดกันมาจนมาจนกระทั่งมาถึงฮุนมาเน็ตเนี่ย ประชากรของตัวเองเนี่ยแม้กระทั่งวันนี้เขาไปดูที่เขาไปทลายฐานเนี่ยเห็นเห็นอาวุธไหมฮะ ดิฉันพูดตรงๆเลยนะในฐานะมนุษย์ด้วยกันไม่ได้เกลียดคนเขมรนะ แต่เกลียดมึงไงฮุนเซน เกลียดมึงและพวกมึงนั่นแหละ ทหารพวกนี้ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าถึงข้อมูลเหมือนเรานะ แล้วไปดูสิคะเขาอยู่เขากินอ่ะน่าสงสารอาวุธที่ใช้ก็เป็นอาวุธตั้งแต่หูสมัยเวียดนามนู่น บางอันบางอย่างเนี่ยดิฉันบอกว่าต้องซ่อมถึงจะใช้ได้ด้วยซ้ำ มันโหดเหี้ยมกับคนของมันขนาดนี้แล้วมันจะมาปราณีอะไรมึงคะ แล้วมึงยังมานั่งด่ากันอยู่อีก คลิปเสียงของคุณของฮุนเซนเนี่ยสิบเจ็ดนาที แต่คนไทยนะคะส่วนใหญ่ มึงได้ยินไม่กี่คำละค่ะ ไปฟังกันให้ชัดๆมึงได้ยินว่าอะไรอยากได้อะไรเดี๋ยวหลานจัดให้ นะทหารไม่ได้เป็นพวกเดียวกันกับเรา คือมึงต้องตั้งสติค่ะ กองทัพกับรัฐบาลนะเขาทำหน้าที่กันคนละอย่างอยู่แล้ว ดิฉันถึงได้บอกว่าคลิปนั้นเนี่ยถ้าคุณดูจริงๆดิฉันถึงได้กล้าพูดฟันธงเมื่อวันพฤหัสค่ะว่า ถ้าเอาตามกฎหมายจริงๆนะคะเอาตามกฎหมายจริงๆแล้วเอาตามสากลโลกทั่วๆไปจริงๆแพทองธารไม่ผิดค่ะ แล้วดิฉันเชื่อว่าเขาต้องได้กลับมาเป็นนายกเหมือนเดิม เอาอะไรมาผิดคะคลิปนั้นน่ะก็เป็นหลักฐานที่ดีที่สุดว่าเราเนี่ยยึดแนวทางสันติคือเจรจากับมึงก่อนค่ะ แล้วมึงไม่ใช่เหรอคะปิดด่านก่อนนะนอกจากปิดด่านก่อนแล้วมึงยังเปิดการยิงกูก่อนอีกค่ะ แล้วเขาทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยดิฉันบอกว่าแล้วจะให้ทำยังไงนั่งดูมันสอยมึงวันไปวันๆอย่างนั้นเหรอ เพราะฉะนั้นคลิปนั้นคือเป็นหลักฐานที่ที่ดีที่สุดว่าเราเนี่ยยึดแนวทางสันติเราเจรจาก่อนแต่พอเราเจรจาเสร็จนะคะสันดานมึงอะนะคะมึงสถุนต่ำตมเอาคลิปมาปล่อยอะ ทำร้ายนายกรัฐมนตรีของอีกประเทศหนึ่งอะ แล้วเสร็จแล้วเรื่องปิดด่านนี่นะคะมึงก็ห้าวเป้งปิดกันเองค่ะมึงปิดก่อนนะคะ คุณมาเนี่ยสั่งปิดด่านก่อนนะคะ ปิดเสร็จประชาชนของตัวเองไม่มีจะแดกขึ้นมานะคะก็จะมาให้เราเปิดมึงเป็นใครเหรอคะถึงมาสั่ง นี่ฉันพูดตรงๆเลยนะกูไม่ได้โลกสวย แล้ววันนี้ที่ฉันบอกว่าเจตนาดีที่ห่วงประชาชนตามแนวชายแดน ของทั้งสองประเทศที่มันยังมีความขัดแย้งซึ่งประชาชนเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย นะคะเขาไม่อยากที่จะให้มันไปปะทะกัน แล้วเห็นไหมคะพอปะทะกันขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันก็เป็นอย่างที่เห็นมึงก็ยังด่าเขาอีก กรณีอย่างนี้ฉันบอกว่าเขากลับถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ จากคลิปเสียงที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนปล่อย ศัตรูมันเป็นคนปล่อยมาทำลายแล้ววันนี้ก็ช่วยกันทำลายนะผู้นำของตัวเอง ดิฉันถามว่าที่วันนี้ที่ด่ากันหรือทำลายกันอะไรกันจริงๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีอันเป็นไปหรือเขาจะอะไรขึ้นมาเนี่ยวันนี้ถามหน่อยมึงมีแนวทางอะไรจะแก้ไขปัญหานี้กันกูถามมึงแค่นี้แหละ